สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ให้กับชาวลัคนาราศีมีนได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพระพฤหัสนะครับ เรียกว่าดาวพฤหัสกุมลัคนาของตัวเอง มีตำแหน่งเป็นเกษตร เรียกว่าค่อนข้างจะมีความมั่นคง มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์จะมีดาวพระศุกร์นะครับ ยกย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนเองนะครับ ดาวพระศุกร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะคือเรื่องของสังคมเพื่อนฝูง นะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับ ดาวพระศุกร์เองพอยกย้ายเข้ามามีตำแหน่งเป็นอุด นะครับ จะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนเองเนี่ยจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สังคม ที่เรียกว่าเป็นสังคมที่มีชนชั้นค่อนข้างจะมีเกียรติมีหน้ามีตานะครับ เข้าไปพัวพันกับสังคมเพื่อนฝูงที่ มีหน้าที่ หรือมี ตำแหน่งที่เรียกว่าค่อนข้างจะมีความใหญ่โตเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ นะครับ หรืออยู่ในสังคมที่เรียกว่าค่อนข้างจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของหน้าตา นะครับ มีโอกาสที่ชาวลัคนา ราศีมีนเองจะมีการเดินทางไกล มีการเปลี่ยนแปลงไปยังต่างถิ่นต่างแดนได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ โดยความที่ดาวพระศุกร์เองมีตำแหน่งเป็นอุดและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับ ตรงนี้อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเองต้องเดินทางไกลไปยังต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้นะ มีการปรับปรุง มีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางไปทำเรื่องราวเกี่ยวเรื่องของธุรกรรมต่างๆ เอกสารสัญญานะ ซึ่งเป็นผลประโยชน์ของชาว ลัคนาราศีมีนเองนะครับ ตรงนี้ เป็นเรื่องราวที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนเองเนี่ยจะต้องเดินทางไกลเกิดขึ้นได้ระยะนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำเอกสารสัญญานะ การปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะ เพื่อความมั่นคงของชีวิตของชาวลัคนาราศีมีนเองนะครับ เรื่องราวการเงินของชาวลัคนาราศีมีนเองเนี่ยตัวแทนการเงินก็คือดาวพระอังคารนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ที่ ราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นปะอย่างชัดเจนนะและมีตำแหน่งเป็นราชาโชค ที่ราศีพฤษภเรียกว่าอยู่ในเรือนสหัชชะของลัคนานะครับทำให้เรื่องของเงินของชาวลัคนาราศีมีนเองในช่วงนี้มีเรื่องของการใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะ ใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องของการเดินทาง ใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องของการออกสังคม เกี่ยวเรื่องของ การปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆนะเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะมากในช่วงระยะนี้นะเป็นค่าใช้จ่ายที่ตัวเองอาจจะไม่ได้ทันคาดคิดสักเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยมีดาวพระราหูนะอยู่ในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมีนด้วยแล้วก็มีดาวมฤตยูนะเข้ามาบ่อนทำลายเรือนการเงินด้วยส่วนหนึ่งในช่วงระยะเดือนกุมภาพันธ์นี้ยังคงจะต้องรัดเข็มขัดตัวเองสักนิดหนึ่งเกี่ยวเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะเป็นช่วงที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายเยอะอาจจะเก็บเงินไม่อยู่นะครับในช่วงระยะนี้ของชาวลัคนาราศีมีนเองบางคนบางท่านนะถ้าดาวพระราหูซึ่งอยู่ในเรือนการเงินอาจจะเรียกว่าราหูดวงทรัพย์นะครับแต่บางคนที่เป็นคนเกิด วันพุธนะเรื่องราวพระราหูซึ่งอยู่ในเรือนการเงินตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนเองอาจจะบางคนอาจจะมีโชคนะเกี่ยวเรื่องการเสี่ยงโชคเกิดขึ้นได้นะครับของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงระยะเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีมีนเองนะครับตัวแทนการงานก็คือดาวพระพฤหัสนะเป็นดาวดวงเดียวกับดาวประจำตัวมีตำแหน่งเป็นเกษตรเรียกว่างานยังคงมีความชัดเจนยังคงมีความมั่นคงอยู่นะยังเป็นงานที่สามารถจะทำได้ด้วยตัวเองทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความแกว่งไปบ้างนะแต่ในช่วงระยะนี้ของเดือนกุมภาพันธ์เรียกว่างานยังมีความต่อเนื่องดียังมีงานที่ค่อนข้างจะให้เรื่องของความก้าวหน้านะครับอย่างต่อเนื่องกับชาวลัคนาราศีมีนนะอย่างชัดเจนพอวันที่18กุมภาพันธ์ไปแล้วนะมีดาวพระศุกร์ยกย้ายเข้ามาอยู่ร่วมด้วยนะดาวพระศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะอย่างที่ครูพีได้บอกไปแล้ว พอมาอยู่ร่วมกับดาว การงานของชาวลัคนาราศีมีนก็ทำให้เรื่องของงานเนี่ยมีเรื่องราวที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสังคม ของเพื่อนฝูงการทำเอกสารสัญญาอะไรต่างๆก็แล้วแต่ งานที่เกิดเกี่ยวข้องเรื่องของการเดินทางไกลนะเพื่อความก้าวหน้าเพื่อความชัดเจนนะครับตรงนี้เกิดขึ้นได้กับชาวลัคนาราศีมีนเองหรือบางคนบางท่านอาจจะมีการเดินทางแบบเรียกว่าปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ไปนะหรือเป็นการเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวในช่วงระยะเวลาสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานก็ได้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้ส่วนเรื่องราวของสุขภาพของชาวลัคนาราศีมีนเองในช่วงระยะนี้ถือว่าค่อนข้างจะมีเรื่องราวที่มีสุขภาพที่ดีอยู่มีความแข็งแรง ยังไม่มีดาว ที่มีผลกระทบต่อเรื่องของสุขภาพโดยตรงเนี่ยเข้ามาบ่อนทำลายเรื่องราวต่างๆของชาวลัคนาราศีมีนได้แม้ว่าดาวพระศุกร์เองจะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเข้ามากลุ่มลัคนาของชาวลัคนาราศีมีนเองแต่ด้วยความที่ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนมีตำแหน่งเป็นเกษตรที่เรือนของตัวเองและเป็นเจ้าบ้านนะครูพีก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของสุขภาพเนี่ยยังมีความมั่นคงอยู่นะครับของชาวลัคนาราศีมีนเอง ส่วนเรื่องราวของความรักชีวิตความรักครอบครัวของชาวลัคนาราศีมีนนะครับตัวแทนความรักครอบครัวของชาวลัคนาราศีมีนเองก็คือดาวพระพุธนะครับในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้ต้นเดือนนะดาวพุธยังคงมีตำแหน่งเป็นป่าอยู่ที่ราศีธนูนะครับแต่พอวันที่5กุมภาพันธ์แล้วนะ ดาวพระพุธมีการยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกรเข้าสู่เรือนราพะของลัคนานะ เรือนของโชคลาภความสำเร็จ เจ้าเรือนเองก็คือดาวพระเสาร์เป็นตำแหน่งเป็นเกษตรที่เรือนของตัวเองด้วยนะเรียกว่าเรื่องราวความรักคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าก็น่าจะมีความสุข นะครับมีเรื่องราวที่จะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาเรื่องราวต่างๆเนี่ยไปในทางที่ดีได้นะด้วยความที่ดาวคนรักคู่ครองอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะครับแต่ด้วยความที่ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่วิชาการซึ่งกันและกันเนาะส่วนหนึ่ง นะครับก็อาจจะมีเรื่องราวที่ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ไข ทำให้เกิด สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วในช่วงระยะนี้นะครับพอหลังจากวันที่ 22 กุมภาพันธ์ดาวพุธคนรักคู่ครองมีการยกย้ายอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ราศีกุมนะอยู่ในเรือนวินาศของลัคนา ยกเข้ามาอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ด้วย นะ เรียกว่าได้ดาวคู่วิชาการซึ่งกันและกันดาวพระอาทิตย์มีตำแหน่งเป็นปะอยู่นะเจ้าเรือนอริเป็นปะอยู่ก็อริเป็นปะก็อ่อนกำลังด้วยส่วนหนึ่งพออยู่ร่วมกับดาวคนรักคู่ครองในเรือนวินาศก็มีโอกาสที่ชาวราศีมีนอาจจะมีกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างนะมีการทำร่วมกันนะเดินทางไกลร่วมกันหรือมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ครอบครัวที่เรียกว่าโลกส่วนตัวสูงนิดหนึ่งนะอยากจะอยู่กับครอบครัวไม่ค่อยอยากจะไปไหนสักเท่าไหร่ในช่วงระยะนี้นะครับส่วนคนโสดเรียกว่าเรื่องราวความรักพอหลังจากวันที่5กุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยมีโอกาสจะได้ พบรักดีๆนะครับพบรักจากใครบางคนนะที่เข้ามาคอยปรึกษาหารือนะพูดคุยให้ช่วย แก้ไขเรื่องราวต่างๆของชีวิตเขานะครับในช่วงนี้เรียกว่าอาจจะเข้ามาด้วยเรื่องของปัญหานะตรงนี้เราอาจจะรู้สึกว่า มีความ สงสารนะรู้สึกว่า อยากจะใกล้ชิดกับคนนี้มากขึ้นอยากจะศึกษาดูใจคนนี้นะครับในช่วงระยะนี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่คนโสดอาจจะได้พบเจอใครดีๆสักคนหนึ่งแต่มาแบบอาจจะมาไม่ได้มีความดีเด่นสักเท่าไหร่ในช่วงระยะนี้นะครับพอวันที่ 22 กุมภาพันธ์แล้วเนี่ยดาวคนรักคู่ครองอยู่ร่วมกับ ดาวพระอาทิตย์นะที่ ราศีกุมนะอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยมีโอกาสที่คนโสดเนี่ยอาจจะได้เดินทางนะร่วมกันกับ คนรักคู่ครองหรือคนถูกใจนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีใครเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการได้พบเจอใครบางคนนะเรียกว่า มาแบบไม่ทันจะคาดคิดนะครับมาแบบมีปัญหาวิ่งเข้ามาหาอะไรประมาณนี้นะครับอยากให้ช่วยแก้ไข อะไรประมาณนี้แล้วก็อยากจะลองศึกษาดูใจกันและกันนะครับในช่วงระยะนี้นะครับตรงนี้เป็นคำพยากรณ์โดยรวมกว้างๆของชาวลัคนาราศีมีนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะกำลังใจให้กับครูพีด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังครูพีอีกครั้งหนึ่งนะในเดือนหน้าจะมีดาวจะยกย้ายเรื่องราวจะเป็นไปอย่างไรบ้างกับชาวลัคนาราศีมีนนะครับขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังครูพีบนตอนนี้อีกเช่นเคยสวัสดีครับ